จับล้นมือเลยนะคะ หอมมาก มะม่วงช่วงนี้นะคะ ยังมีให้กินอยู่หน้าหนาวอยู่ ยังมีให้กินอยู่นะ มะม่วงส่งออก ส่งออกส่งเข้า เป็นมะม่วงนำเข้านะคะทุกคน มันก็เลยราคาอาจจะแบบว่าสูงหน่อยนะ เพราะว่าที่เมืองหนาวเยอรมันไม่มีมะม่วงขายนะคะ ไม่มีต้นมะม่วงนะคะ ต้องนำเข้าอย่างเดียว เนื้อเนียนมากนะทุกคน คิดถึงมะม่วงไทยจังเลย มะม่วงที่เมืองไทยก็เยอะเยอะเนาะ พอไปถึงเมืองไทยแล้วก็ ไม่ค่อยอยากจะกินเท่าไหร่หรอก เพราะมันเยอะ ถ้าเกิดมันไม่มีให้กินนะถึงอยากกิน ใช่ไหม วันนี้นะจ๊ะ วันที่เท่าไหร่ดี สิ้นเดือน สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ แป๊บเดียว จะสิ้นปีแล้วนะจ๊ะทุกคน วางแผนอะไรกัน ไว้หรือยัง อยู่เมืองไทยก็ วางแผนกลับเมืองไทยนะคะ กลับบ้านเกิด ไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย โซ ได้มาแล้ว มันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก่อนที่จะปวกปอกมะม่วงนะคะ ปวก ปอกมะม่วงนะคะ เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่า มือไปจับอะไรมาไม่รู้ แล้วก็มาปอกมะม่วง บางคนไม่ชอบล้างมือนะคะ บางคนไม่ชอบล้างมือ ก่อนที่จะทำอะไรเราก็ต้องล้างมือก่อน ทำมานี่ก็ดีนะ ข้าวเหนียวมะม่วง แต่ก็กินแบบ แบบนี้แหละดีละ นี่นะคะทุกคน ได้มาแล้ว นี่ น่ากินไหม แกนนะคะอือหือ เสียมารยาท เสียดาย